สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่2เมษายน2566นะครับเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทย7สีนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเสมอท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนึงนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับมีใครขึ้นชกกันบ้างมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่2เมษายน2566นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือพรพิทักษ์นครสหมิตรแท็กเตอร์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนสุขโชติบางแสนนะครับพิกัด117ปอนด์คู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คืออำนาจเดชสิทธินายกโมดส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับไฟป่าจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์นะครับพิกัด116ปอนด์นะครับและคู่ที่3นะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเพชรดำพอเจริญแพทย์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเด่นพิกัด133ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือคัมแบ็กทีเคยุทธนาส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์พิกัด126ปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @pk24 พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดีนะครับ @pk24 ส่วนแฟนมวยท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยอยู่นะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกนะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับเรามีทีมงานส่งราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งเฉพาะมวยไทย5ยกนะครับสมัครวันนี้150 บาทนะครับดูได้4อาทิตย์นะครับท่านใดสนใจราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ ID ไลน์จะขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่2เมษายน2566นะครับเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้นะครับเดิมทีจะมีมวยรอบปูนเสือให้ลุ้นกัน1คู่นะครับนั่นก็คือคู่ที่1นะครับก็จะเป็นทางด้านพรพิทักษ์จะชกกับเด่นสยาม เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับทางด้านเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนี่ได้รับอาการบาดเจ็บจากไฟล่าสุดที่ผ่านมานะครับโดนพิษศอกของทางด้านเพชรดีลาเล่นงานนะครับรักษาอาการบาดเจ็บไม่หายนะครับจึงไปยื่นหนังสือเพื่อเลื่อนทำการแข่งขันนัดแรกนะครับก็ได้ทำการเลื่อนการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับก็ยังรักษาอาการบาดเจ็บไม่หายนะครับซึ่งตามกฎกติกาของมวยรอบนะครับจะสามารถยื่นเลื่อนการแข่งขันได้เพียงแค่นัดเดียวนะครับเท่ากับว่านัดที่2นะครับเด่นพยัคฆ์ก็จะไม่มีโอกาสเลื่อนแล้วนะครับฉะนั้นก็ยังรักษาอาการบาดเจ็บไม่หายนะครับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับจึงจำใจต้องถอน ออกจากการแข่งขันนะครับถอนตัวออกจากการแข่งขันมวยรอบครั้งนี้นะครับทำให้ทางด้านฝ่ายแดงทางด้านพรพิทักษ์นครสหมิตรแท็กเตอร์นะครับผ่าน ชนะบายผ่านไปนะครับโดยจะเดินหน้าไปชกตัดเชือกกับทางด้านเพชรดีลาเอ็มยูเด่นต่อไปนะครับวันนี้พรพิทักษ์นครสหมิตรแท็กเตอร์นะครับได้ชนะบายผ่าน เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เด่นพยัคฆ์จะชกกับนักมวยอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งทางโปรโมเตอร์เรียกเข้ามาเสริมแทนนะครับแต่จะชกกันนอกรอบนะครับผลแพ้ชนะจะไม่มีผล แพ้ชนะคู่ที่1นี้จะไม่มีผลกับมวยรอบปูนเสือนะครับเพราะว่าเป็นการชกนอกรอบนะครับคู่ที่1นี้จึงเป็นการชกนอกรอบนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือพรพิทักษ์นครสหมิตรแท็กเตอร์นะครับหรือว่าสอเทียนโพนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนสุขโชติบางแสนนะครับหรือว่าต้นกล้าเสือก้าวมวยไทยหรือว่าพยัคฆ์ภูผาสอชัยโชตินะครับล่าสุดนี้มาใช้ชื่อกล้าพยัคฆ์แท็กซี่มิเตอร์นะครับวันนี้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสีเสื้อมาเป็นเพชรแสนสุขโชติบางแสนนะครับพิกัดก็คือ117ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงพรพิทักษ์นี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่นะครับวัย 19 ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสภูมิพัฒน์นะครับมีพันตำรวจโทสมพรภูมิพัฒน์นะครับเป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงปั้มตีแข็งแกร่งบู๊สู้ดุดันนะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงพรพิทักษ์มีชนะแมนสิทธิ์เจนิ่มนะครับที่เวทีช่อง74นะครับหลังจากนั้นก็แพ้น็อกยก2ไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างที่เวทีช่อง74นะครับแต่ว่าวันนั้นชนะบนตาช่าง ไม้สังคำเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าก่อนชกไม้สังคำ ลดน้ำหนักไม่ได้นะครับตกรอบบนตาช่างนะครับจึงทำให้พรพิทักษ์นะครับชนะบนตาช่างแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบ8คนสุดท้ายในมวยรอบปูนเสือนะครับล่าสุดนะครับชกมวยรอบปูนเสือรอบ8คนสุดท้ายนัดแรกนะครับแพ้น็อกยก2เวนอมลักกี้บันเทิงที่เวทีช่อง7สีนะครับวันนั้นโดนเตะก้านคอพ่ายน็อกไปในยกที่2นะครับ3ฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับพรพิทักษ์ก็ชนะ1ไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไป2ไฟ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนสุขนี่เป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับวัย 20 ปีนะครับเที่ยวนี้มาทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ชลบุรีอาร์ตบีเดียกรุ๊ปนะครับอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับมีเสี่ยโชติบางแสนนะครับพี่โชติใจจันทร์เจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องแข้งขวารุนแรงดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีอาวุธเร็วนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับแต่ว่ามีช่วงหนึ่งหายไปพักหนึ่งนะครับเกือบปีเลยนะครับก็กลับมาหาใจไว้ล่าสุด2ไฟนะครับ 3 ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรแสนสุขนะครับมีแพ้คะแนนจอมโหดจอพัทยากีฬาสยามนะครับที่เวทีลุมพินีนะครับหลังจากนั้นก็หายไป 11 เดือนนะครับเกือบ1 ปีเลยนะครับกลับมาไฟแรกในรอบ 11 เดือนก็ชนะคะแนนฟ้าจรัสสอเดชพันธ์ที่เวทีตะวันนานะครับล่าสุดนี้แพ้น็อกยก3นะครับจอมโหดหนุ่มเดินสายที่เวทีราชดำเนินมานะครับในไฟล่าสุดนะครับไฟนี้ก็ถือว่าการเตรียมตัวเป็นรองนะครับเพราะว่ามาเข้าเวรแทนจึงพ่ายน็อกให้กับจอมโหดไปในไฟล่าสุดนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้แพ้2ไฟแล้วก็ชนะ1ไฟนะครับคู่นี้ถ้าเทียบกันที่ฟอร์มถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่คี่สูสีเลยนะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อกระดูกมวยนี่ไม่แตกต่างนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนสุขกระดูกมวยไม่เป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับแต่ว่าอาจจะเสียเปรียบเรื่องการเตรียมตัวนะครับแล้วก็เสียเปรียบเรื่องร่างกายเพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับหายไปเกือบ1 ปีนะครับวันนี้ก็มาเข้าเวรแทนด้วยการเตรียมตัวก็ดูเป็นรองนะครับบทเบียดไปแล้วผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพรพิทักษ์นครสหมิตรแท็กเตอร์นะครับดูว่าร่างกายช่วงนี้ชกเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้เป็นนักมวยตัวยืนด้วยการเตรียมตัวก็ดูดีกว่านะครับบทเปลี่ยนไปแล้วน่าจะเอาชนะเพชรแสนสุขโชติบางแสนนะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับคู่ที่1คู่เปิดหัวของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับพรพิทักษ์นครสหมิตรแท็กเตอร์ครับ มาถึงคู่ที่2นะครับคู่ที่2ฝ่ายแดงก็คืออำนาจเดชสิทธิ์นายกโมดนะครับหรือว่านายกโมดทุ่งส่งนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับไฟป่าจอพัทยากีฬาสยามนะครับหรือว่าเพชรอนุวัฒน์จอพัทยาครับพิกัด116 ปอนด์ครับ ทางด้านฝ่ายแดงอำนาจเดชเป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับวัย 19 ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สภูมิพัฒน์นะครับมีพันตำรวจโทสมพรภูมิพัฒน์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีนายกโมดทุ่งส่งนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุนทางด้านฝ่ายแดงอำนาจเดช นี่เป็นมวยขวาเข่าในเหนียวนะครับสัดแข้งต่อยหมัดรุนแรงปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับหมัดศอกรุนแรงเลยนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงอำนาจเดชมีชนะคะแนนเกาะเต่าเพชรสมนึกที่เวทีตะวันนาหลังจากนั้นนะครับเสมอพลอยขาวสอสละชีพนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนวันวิเศษ ลูกบ้านใหญ่นะครับที่เวทีตะวันนา3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะ1ไฟเสมอ1แล้วก็แพ้1ไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับไฟป่านี่เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับวัย 17 ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่จอพัทยานะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับมีคุณอิทธิชัยอินทยุงนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดคว้าคอปั้มตีแข็งแกร่งบู๊สู้ดุดันเลยนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินไฟป่านะครับมีแพ้น็อกยก1นะครับเหล็กกล้าต่อผิวหล่อพักดีที่นครราชสีมานะครับหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกที่2นะครับโอรสน้อยก่อกมลวัฒน์นะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนั้นชกปล่อยๆนะครับชกเวทีภูธรก็ไม่ได้ชั่งนะครับชกแบบน้ำหนักปล่อยๆนะครับล่าสุดนี้แพ้น็อกยก3บรรลือฤทธิ์นะครับออัจฉริยะที่เวทีตะวันนานะครับวันนั้นการเตรียมตัวเป็นรองนะครับเพราะว่ามาเข้าเวรแทนนะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี้ ชนะ1ฝ่ายแล้วก็สะดุดแพ้ไป2ฝ่ายนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่ขี้สูสีเลยนะครับคู่นี้รูปเกมน่าจะออกมาในรูปแบบคู่ขี้นะครับแต่วันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับไฟป่าจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์นะครับดูว่าฝ่ายล่าสุดนี้ไปต่อยกับบรรลือฤทธิ์นี่บรรลือฤทธิ์ก็ถือว่า ชื่อมวยไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะแพ้น็อกโดนเตะยางแตกนะครับในยกที่3นะครับแต่ว่าวันนั้นไปเข้าเวรแทนนะครับการเตรียมตัวดูเป็นรองนะครับก็ผมดูว่าผ่านทางด้านบรรลือฤทธิ์ปะทะกับบรรลือฤทธิ์มาแล้ววันนี้ผมดูมองดูดีกว่านะครับฝ่ายป่าจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์นะครับน่าจะเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านอำนาจเดชสิทธินายกโมดไปได้แบบสนุกนะครับคู่ที่2นะครับของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับไฟป่าจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์ครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรดำพอเจริญแพทย์นะครับหรือว่าเมืองชัยชอคงทองนะครับหรือว่าวิสูตรเจริญยนต์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเด่นนะครับหรือว่าศักดิ์ชัยศักดิ์สุนทรนะครับพิกัด133ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรดำนี้เป็นนักชกจากจังหวัดสระบุรีนะครับวัย 23 ปีทำงานฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพอเจริญแพทย์นะครับอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับมีผู้ใหญ่พิรมเจริญแพทย์เป็นหัวหน้าคณะแล้วก็เป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องสูงยาวตีหน้าแรงสาดแข้งไล่แขนขวางค้ำแทงรุนแรงนะครับหมัดศอกอันตรายนะครับที่สำคัญเคยเอาชนะคะแนนคู่ต่อสู้มาในวันนี้1ครั้งนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเพชรดำนะครับมีชนะน็อกยก5นะครับพลังบุญหมดดับลำปางนะครับที่เวทีช่อง7สีนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเด่นนะครับที่สุราษฎร์ธานีนะครับในศึกรวมผลคนสมุยนะครับวันนั้นทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรดำเตะก้านคอได้นับยกที่2นะครับสุดท้ายก็ประคองเกมเอาชนะคะแนนมาได้นะครับล่าสุดนะครับเพชรดำนี่ก็ไปแพ้คะแนนกาก้านายกกุ้งเมืองเพชรที่เวทีราชดำเนินนะครับวันนั้นเพชรดำไปเข้าเวรแทนทางด้านขุนศึกน้อยนะครับเดิมรายการจะเป็นกาก้าชกกับขุนศึกน้อยนะครับแต่ว่าช่วงเช้ากาก้าน้ำหนักมาเกินค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับก็ไปขอน้ำหนักกับทางด้านขุนศึกน้อยนะครับทีมงานขุนศึกน้อยไม่ยอมนะครับเพราะว่าชกน้ำหนักปล่อยแล้วเพราะว่าการ ก็จะดูทำให้ทางด้านขุนศึกน้อยเป็นรองนะครับเป็นรองเรื่องน้ำหนักนะครับสุดท้ายขุนศึกน้อยจึงถอนไปไม่ชกนะครับโปรโมเตอร์จึงไปดึงเอาเพชรดำมาเข้าเวรแทนนะครับรู้ตัวกระทันหันก็สุดท้ายแพ้คะแนนกาก้านายกกุ้งเมืองเพชรในไฟล่าสุดมานะครับฟอร์มของธนาไฟแดงเพชรดำนะครับ3ฟอร์มล่าสุดของธนาเพชรดำนี่ก็ชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับศักดิ์ชัยน้อยนี่เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชวัย 29 ปีนะครับเดิมทีก็จะฟิตซ้อมอยู่ที่ภาคใต้นะครับแสงสุนทรนะครับที่นครศรีธรรมราชนะครับพอใกล้ๆวันชกก็จะมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ FA Group นะครับมีเสี่ยเรียมบุญธรรมเรืองยะวีนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีบางอย่างนะครับยงยุทธเอ็มยูเดนนะครับเป็นผู้จัดการของทางด้านศักดิ์ชัยน้อยนะครับศักดิ์ชัยน้อยนี่เป็นมวยขวานะครับเปิดเกมเข่าในเหนียวล็อกรัดตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับเก๋ากระดูกดีชกมานานนะครับแต่ว่าช่วงหลังก็ดูว่าร่างกายเริ่มที่จะโรยๆไปนะครับเพราะว่าอายุเกือบจะแตะเลขหลัก30แล้วนะครับ 3 ฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มีแพ้คะแนนเพชรวิชัยชออาจารบุญนะครับที่ตะวันนานะครับหลังจากนั้นก็ไปแพ้เพชรดำพอเจริญแพทย์ที่สุราษฎร์ธานีในศึกรวมพลคนสมุยนะครับโดนเตะก้านคอโดนนับไปในยกที่2นะครับก็แพ้ไปนะครับล่าสุดนี้แจ้งเกิดสำเร็จนะครับชนะคะแนนศึกขุนศึกน้อยสิทธิ์แก้วประพลที่เวทีตะวันนามานะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้แพ้2ไฟแล้วก็ชนะ1ไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรดำพอเจริญแพทย์ดูฟอร์มจะดูดีกว่านะครับแล้วก็พลิกสถิติอย่างที่เรียนแจ้งไปนะครับเพชรดำเคยเตะก้านคอได้นับในยกที่2มาแล้วก็ประคองเกมชนะคะแนนมาได้ ในไฟล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันมาที่ ศึกหลวงพลคนสมุยนะครับวันนี้ก็มาแก้มือกันอีกครั้งนะครับที่เวทีช่อง7 4นะครับก็วงในเหนียวแน่นเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินแน่นอนนะครับศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเด่นนะครับแต่ว่าจังหวะฝีมือครบเครื่องสูงยาวดักเตะดักแทงก็อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรดำพอเจริญแพทย์นะครับ วันนี้นะครับผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรดำพอเจริญแพทย์นะครับวงในดูอาจจะเสียเปรียบนิดหน่อยนะครับแต่ช่วงก็ดูว่าไฟล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันมานะครับเพชรดำนี่มีการไล่แขนสู้นะครับวงในไม่ให้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับศักดิ์ชัยน้อยจับตีได้ถนัดนะครับก็แต่วงนอกนี่ทำได้ดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับผมดูว่าเพชรดำน่าจะแก้วงในมาดีนะครับศักดิ์ชัยน้อยไม่น่าจะตีได้ง่ายๆนะครับผมมองว่าวงในศักดิ์ชัยน้อยไม่น่าจะตีเพชรดำได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเพชรดำวันนี้ดูได้ใหญ่ได้สูงได้ลอยกว่าด้วยจังหวะวงนอกฝีมือนี่เพชรดำทำได้ดีกว่าแน่นอนนะครับดักเตะดักแทงนะครับต้นนำไปก่อนแน่นอนนะครับวงในก็ไม่ปะทะมากนะครับมีการขวางแล้วก็ไล่แขนนะครับไม่ให้ทางด้านศักดิ์ชัยน้อยคล้องคอได้นะครับผมมองว่าวันนี้เพชรดำน่าจะย้ำแค้นนะครับเอาชนะคะแนนศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเด่นนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับผมมองว่าทีมงานน่าจะแก้เกมกับวงในของทางด้านศักดิ์ชัยน้อยมาอยู่พอสมควรนะครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเด่นไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่3ครับรองคู่เอกของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรดำพอเจริญแพทย์ครับ มาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือคัมแบ็กทีเคยุทธนานะครับหรือว่าซันแบ็กยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับหรือว่าชื่อเก่านะครับยอดพานุสิทธิ์ดับไหมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์นะครับหรือว่าสอเทียนโพพิกัด126 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับคัมแบ็กนี้เป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับวัย 21 ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเคยุทธนานะครับอยู่ที่นครราชสีมานะครับมีคุณยุทธนาเกียรติประพัฒน์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีเป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องสูงยาวเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงนะครับไล่แขนขวางแทงหมัดศอกรุนแรงเลย3ฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับมีแพ้คะแนนคมเพชรโชติบางแสนที่เวทีตะวันนานะครับวันนั้นขึ้นชั้นไม่สำเร็จนะครับหลังจากนั้นนะครับก็มาชนะคะแนนดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ที่เวทีช่อง7 สีนะครับล่าสุดนี้โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนวินมรัตนบัณฑิตที่เวทีช่อง7 สีนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนะครับแพ้1ไฟแล้วก็ชนะไป2ไฟ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพรเสน่ห์นี้เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชวัย 23 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ส.ภูมิพัฒน์นะครับมีพันตำรวจ โทนะครับสมพรภูมิพัฒน์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับพอใกล้ๆวันชกก็จะมาเก็บตัวที่ส.โชคมีชัยนะครับมีคุณตู่สุรกิจมิ่งเมืองนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับก่อนที่จะขึ้นสังเวียนอีกครั้งนะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวเปิดเกมคล้องคอปั้มรัดฟัดตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับหมัดศอกรุนแรงฟอร์มสดเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินนะครับพรเสน่ห์7ไฟหลังสุดนี่ชนะไปถึง6นะครับเพิ่งจะสะดุดแพ้ไฟล่าสุดเท่านั้นเพียงนัดเดียวเท่านั้นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นชนะมารวดทั้ง6ไฟเลยนะครับก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินถือว่าฟอร์มสดเลยนะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมีชนะคะแนนยอดธงสจต้องปาจีนที่นครศรีธรรมราชนะครับในศึกมวยมันสนั่นเมืองสัญจรนครศรีครับหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกที่3นะครับมังกรทองสิทธินายกทวิปตพงศ์ที่เวทีช่อง74นะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนน่ารักสจโต้งปาจีนที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับศึกมวยมันสนั่นเมืองสัญจรอุทัยธานีนะครับวันนั้นต้องบอกว่าแพ้ไปแบบเบียดๆเลยนะครับหมด5ยกนี้กรรมการชูไหนก็ได้นะครับกรรมการเลือกชูไปที่น่ารักนะครับก็ถือว่าแพ้ไปแบบเบียดคู่ขี้สูสีเลยนะครับ3ฟอร์มหลังของธนาฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟนะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี่ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่ขี้สูสีเรื่องฟอร์มการชกเลยนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับจังหวะฝีมือสูงๆยาวๆนะครับดักเตะดักแทงนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับคัมแบ็กทีเคยุทธนานะครับแต่ประเภทเข่าในเหนียวเดินปั้มจับตีล็อกรัดฟัดตีนี้อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์นะครับคู่นี้ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับคัมแบ็กทีเคยุทธนาดูว่าสูงกว่าลอยกว่านิดๆด้วยนะครับวงนอกก็ดูได้เปรียบนะครับชิงทำก่อนนะครับตีหัวเข้าบ้านดักเตะดักแทงเตะ ชิงเตะก่อนนะครับแล้วก็วนออกซ้ายออกขวานะครับต้นๆดูว่าออกนำไปก่อนนะครับปลายๆผมมองว่าน่าจะมีราคาให้ขยับขยายแต่งตัวบางทุนได้ไม่ยากนักนะครับต้นๆนำไปก่อนแน่นอนนะครับวันนี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับคัมแบ็กทีเคยุทธนานะครับจังหวะฝีมือวงนอกดูเร็วกว่านะครับดูดีกว่านะครับวันนี้ได้สูงได้ลอยด้วยต้นๆนำไปก่อนปลายๆประคองตัวดีๆวันนี้ก็น่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับคัมแบ็กทีเคยุทธนาครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับพรพิทักษ์นครสามิตรแท็กเตอร์นะครับ เป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการนะครับการเตรียมตัวดูดีกว่าครับส่วนคู่ที่2นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฝ่ายป่าจอพัทรยากีฬาสยามสุรินทร์นะครับดูว่าคู่นี้น่าจะเบียดคู่ขี้สูสีนะครับแต่ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฝ่ายป่าจอพัทรยากีฬาสยามสุรินทร์ครับและคู่ที่3นะครับรองคู่เอกนะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรดำพอเจริญแพทย์นะครับจังหวะฝีมือวงนอกดูเร็วกว่าแน่นอนนะครับวงในอาจจะดูเป็นรองแต่ผมมองว่าน่าจะแก้เกมกับวงในมาได้ น่าจะทีมงานน่าจะแก้เกมกับวงในมาได้เป็นอย่างดีนะครับวงนอกไม่ต้องแก้เกมมากนะครับเพราะว่าวงนอกดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับวันนี้แก้เกมวงในน่าจะย้ำแค้นเอาชนะคะแนนรุ่นพี่ศักดิ์ชัยน้อยแอมยูเดนไปได้แบบสนุกนะครับคู่ที่3รองคู่เอกมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรดำพอเจริญแพทย์และคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับคัมแบ็กทีเคยุทธนานะครับดูว่าสูงกว่านิดๆนะครับจังหวะฝีมือวงนอกก็ดูเร็วกว่าด้วยอาจจะดูเป็นรองวงในนะครับแต่วงนอกต้นๆชิงทำก่อนออกนำไปก่อนแน่นอนนะครับปลายๆประคองตัวดีๆนะครับมีโต้มีเถียงก็น่าจะเอาชนะรุ่นพี่อย่างพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่4นี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับคัมแบ็กทีเคยุทธนาครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ